สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทิดไพรวัลย์โพสต์ตอบกลับเรียกได้ว่าแม้จะสึกออกมาแล้วแต่ก็ยังคงโดนจับผิดไม่เลิกเลยล่ะครับสำหรับอดีตพระชื่อดังอย่างทิดไพรวัลย์ วรรณบุตรเพราะไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนหรือทำอะไรก็จะโดนจับผิดและเข้ามาคอมเมนต์ดราม่าอยู่เสมอซึ่งอันไหนที่ไม่โอเคมากๆทิดไพรวัลย์ก็จะออกโรงฟาดกลับเหมือนกันเช่นเดียวกับคอมเมนต์ล่าสุดเพราะไม่นานมานี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แรงว่าทิดไพรวัลย์เป็นตุ๊ดเป็นตูจนทำให้ทิดไพรวัลย์ทนไม่ไหวต้องออกมาฟาดกลับจุกๆแบบนี้โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่ามึงไม่ได้จ้างอะไรกูหรอกที่กูติดตามก็ตอนมึงเป็นพระน่านับถือมีความคิดความอ่านใหม่ๆกล้าแสดงออกมีประโยชน์ต่อสังคมต่อคนรุ่นใหม่พอสึกออกมาเก็บอาการไม่อยู่เป็นตุ๊ดเป็นตูกบฏเพศตัวเองที่พ่อแม่ให้กำเนิดมาน่าขยะแขยงบายบายทิดซึ่งทิดไพรวัลย์ก็ได้ตอบกลับเลยว่าพี่คะหนูจะสั่งสอนพี่ให้เอาบุญในฐานะที่พี่ก็เรียนมหาจุฬาเหมือนกันคือใครจะเป็นอะไรไม่จำเป็นต้องเก็บต้องซ่อนนะคะเพียงแต่ต้องรู้จักสถานภาพของตัวเองและแสดงออกอย่างเหมาะสมกับสถานภาพนั้นๆที่สำคัญทุกคนไม่จำเป็นต้องทำตัวสู่รู้หรือสวมบทเป็นนักวิชาการตลอดเวลาค่ะพี่จะด่าหนูเป็นตุ๊ดหนูไม่โกรธพี่จะด่าหนูว่าเป็นตู่หนูเคืองมากหนูดูแย่ขนาดนั้นเลยหรอคะชีวิตเป็นเรื่องเจตจำนงเสรีนะไม่มีใครเป็นกบฏต่ออะไรไม่ว่าเขาจะเลือกเป็นเพศไหนพี่ไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆแบบนี้พี่ทานเพชรดีกรีหรือทานหญ้าอัดเม็ดเป็นอาหารหลักคะสุดท้ายพี่อาจไม่รู้ตัวนะคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่พี่ควรขยะแขยงหรอกค่ะสิ่งที่พี่ควรขยะแขยงคือความอัปลักษณ์ทางความคิดและสติปัญญาที่อยู่ในตัวเองของพี่ต่างหากพี่มองมันไม่เห็นหรอโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นสิ่งที่พี่ควรขยะแขยงคือความอัปลักษณ์ทางความคิดและสติปัญญาที่อยู่ในตัวของพี่ต่างหากพี่มองไม่เห็นหรออย่างชอบอีกท่านบอกว่าตู่คือคำหยาบอีกท่านบอกว่าเป็นตุ๊ดแล้วไปเดือดร้อนหัวคนอื่นอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะขออนุญาตยืนหัวเราะเว้นระยะห่างตามมาตรการโควิดค่ะเจริญพวงอีกท่านบอกว่าด่าแบบพูดดีมากแต่โคตรเจ็บเลยค่ะอีกท่านบอกว่าความคิดขยะนะสงสัยกินแต่อาหารเม็ดเป็นหลักอีกท่านบอกว่าด่าว่าเป็นตู่นี้เคืองอีกท่านบอกว่าจะด่าคนมีการศึกษาก็ช่วยใช้ภาษาให้มันดีๆหน่อยค่ะทำตัวตู่ๆแบบนี้ก็ไม่เอานะคะอีกท่านบอกว่าน่าจะกินหญ้าเยอะไปหน่อยค่ะอีกท่านบอกว่าเขียนให้ถูกยังไม่ได้จะเอาสติปัญญาที่ไหนมาวิจารณ์คนอื่นเป็นต้นเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยครับซึ่งหลายคนก็เห็นด้วยกับทุกประโยคของทิดไพรวัลย์เลยเพราะมองว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ไม่ควรมาดูถูกกันเพราะตอนนี้โลกก็เปิดกว้างมากไม่มีใครมานั่งจับผิดหรือถามกันแล้วว่าเป็นเพศสภาพไห เพราะยังไงทุกคนก็มีคุณค่าเท่าเทียมกันหมด เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้ทิดไพรวัลย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ